โอเคนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกไอ้ กิลทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็มีแปดคนแล้วนะครับรวมกับผมนะ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับ นี่นะครับทั้งเจ็ดคนเลยนะครับที่เข้ามาในกิลของเรานะครับ เนาะ ส่วนใครที่อยากเข้ามานะครับผมจะทิ้งไอ้ location เอ้ยอะไรวะ description นะครับไว้ใต้คลิปนะครับ เนาะเผื่อรายละเอียดยังไงผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อใคร ไออยากสมัครเข้ามาในกิลผมนะครับเนาะรับหมดนะครับ เลเวล หนึ่งก็รับนะรับทุกอาชีพเลเวลหนึ่งก็รับผมไม่วอนะครับเพื่อนๆย้ำนะครับผมไม่วอนะครับไม่มีคำว่าวอนะครับ อยู่แบบชิวๆนะครับมีไลน์กลุ่มให้ อัปเดตข่าวสารนะครับเนาะโอเคครับไปเราไปดูกันเลยครับไป โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกคนด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ไอ้วันนี้ผมไม่ได้มาฟาร์มนะครับวันนี้คือ มันน่าจะครบรอบสองปีนะครับของ Ragnarok M Eternal Love นะครับ <laughs> โอ้โห <laughs> นะครับ โอ้เห็นเขาบอกว่าแจกโคตรเยอะครับแจกการ์ดแจก ไอ้กาชา ไอ้แจกไอ้ ATK หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับอันเนี้ยแต่ผมได้มาแล้วนะครับ ATK หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมได้ไปเปิดมาแล้วนะครับผมได้ส่วนหลังเหรอ เดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อเนี่ยครับผมได้ตัวนี้นะ เนี่ยครับผมเปิดได้นะครับเห็นไหมครับ ATK หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับดูมันให้ผมนะครับโอ้โหเอามาทำอย่างแต่ก็ยังดีได้ ATK หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ผมไม่ใช่สายเวท โอเคนะครับกิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเดินเข้ามาในเมืองพรนะตรงนี้เลยนะครับจุดเกิดเรานะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับคำทำนายนะครับกดเข้าไปเลยนะครับมันจะมีสามอันนะครับแล้วก็กดรับเลยนะครับเราจะได้ เราจะได้ไอ้อันนี้หนึ่งร้อย ร้อยใบนะครับ นี่นะครับตัวเนี้ยหนึ่งร้อยใบนะครับ แล้วก็ของอีกอันหนึ่งนิดหน่อยนะครับ อันที่สองนะครับเดินตามผมมาเลยครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับแต่ วันที่ผมลงคลิปอาจจะเป็นวันที่สองนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ มาช้าแต่ก็มานะโอเคนะครับ อันที่สองก็เป็นตัวนี้นะครับดูครับดูมันแจก โอ้โหผมไม่เคยเห็นใน Rom แจกเยอะขนาดนี้นะครับดูครับ ดูหมวกครับ โจมตีปกติ damage ถ้าใครไม่มีหมวก ถ้าใครไม่ชอบล่าบอสนะครับ หมวกเนี่ยผมว่าแรงสุดแล้วนะครับ ของสายฟรีนะครับ นะ เอ ดี ทั้ง เอ ดี แอล และ skill นะครับ ได้ทั้งสองนะครับ แรงแรงแรงทั้ง เอ ดี เอ ดี เอ ดี แอล เอาง่ายๆเลยสาย เอ เอ อะครับ กับสาย skill อะครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นของนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดนะครับ พวกเนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยครับที่สำคัญเนี่ยครับ ตัวเนี้ยครับที่ผมเปิดได้ มันจะสุ่มได้ไอได้ของไอ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ของ rare นะครับ เป็นของกาชาครับ แล้วก็ เอ ที เค หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันจะสุ่มประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็น้ำยาย้ายออฟนะครับ อันนี้ผมยังไม่ลองนะครับ น่าจะเป็นซ่อมของกาชาแตกนะครับ ส่วนนี้ผมยังไม่ปลดอะครับ บวกสิบสองนะครับ ผมโคตรเสียดายนะ มันต้องมีหมวกสามร้อยขึ้นไปนะครับ แต่ผมยังไม่ ผมได้แค่สองร้อยเองไหมครับ สองร้อยสี่สิบ ขาดอีกหกสิบ โอ้โห จบแล้วผม เงินไม่พอนะ บวกสิบสองนะครับ ของผมลอยลอยละลิ้วหายไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ บวกสิบสองมันไม่เป็นไรหรอก <coughs> หลายคนอาจจะงงนะครับว่าบางคนคนอื่นอ่ะเขาเปิดกันยังไงนะครับทำไมเขาเปิดได้สองแต่ทำไมผมเปิดได้อันเดียวนะครับ เห็นไหมผมเปิดได้อันเดียวเองนะครับ คนอื่นเขาเปิดได้ตั้งสองนะครับ เพื่อนๆงงไหม มาผมมาบอกวิธีกันนะครับ ว่าคนที่เขาเปิดได้สองเขาทำยังไงนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ อันที่สองเนี่ยครับ อันนี้คือหน้าแรกของเราใช่ไหมครับ กดลงมาที่สองนะครับ อ่า พอกดลงมาที่สองแล้ว กดลงมาอันแรกเห็นไหมครับ อันแรกนี้ กดลงมาที่สามนะครับ มันอยู่นี่นะครับ โอ้โห เสี่ยงไว้ซะซะผมหาไม่เจอเลยนะครับ ผมก็เห็นมันขึ้นนะ แต่ผมหาไม่เจอนะครับ ผมก็เลื่อนหานะ ในคลังอ่ะ เฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ยทำไมมันไม่มีนะครับ โอ้โห เอามาเสี่ยงไว้ตรงนี้นะครับ เอามาแอบไว้ตรงนี้นะ ดูนะครับ ของที่แรก โอ้โห จัดเต็มอะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นการ์ด อันนี้จะเป็นในสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงไม่ใช่ธรรมดานะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงดีนะครับ เฮ้ย ผิดอันนี่หว่า มันเยอะมากนะครับ ต้องขออภัยด้วยเปิดผิดอันนะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่เหรอ น่าจะอยู่นี่แหละ มันเป็นสัตว์เลี้ยงระดับสองดาวนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นระดับสามดาวอ่ะ เพราะว่าตัวรองผมเปิดได้ดาบอะครับ ตัวรองผมเปิดได้ดาบเลยนะครับ ระดับสามดาวเลยนะครับ เนี่ยครับสามดาวเนี่ยครับ ถ้าใครเปิดได้อันไหนก็เม้นบอกผมด้วยนะครับ หรือว่าสองดาวผมไม่แน่ใจ แต่ตัวรองผมอะเปิดได้ดาบนะครับ คือดีมากเลยนะครับ เนาะ โอเค ผมจะมาแลกกันเลยนะครับ ผมจะเอา ผมอยาก ผมอยากลุ้นกาชาครับ ผมเอาสองอันบนแล้วกัน อันนี้ไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะ อ่ะ สองอันบนนี้นะครับ มา ลุยกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดนะครับ มาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าผมจะได้การ์ดบอสหรือเปล่าเฮ้ยออก stream นะครับ เพื่อนๆเอามา โอ้โห <laughs> ดูดูให้ผมนะครับ เค็มจัดๆผมขอตรงอาชีพผมเถอะไม่ตรงก็ขอสัก เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ไป เฮ้ยได้อะไรครับ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหผมได้สองอัน แต่ไม่ตรงอีกโอ้โหไม่ตรงอีกแล้วอะครับ M เพน <laughs> เฮ้ย แต่ผมยังดีนะได้ได้ เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆแต่เอามาทำอย่างล่ะ โอ้โห สายเวทเลยนะครับเนี่ยสองอันเลยนะครับสายเวทอะ <laughs> สายเวทสองอันเลยอะครับ มันเกินผมว่าบางครั้งมันก็เกินนะครับเอาสายเวทมาให้ผมสองอันนะ โอ้โหโอเคครับก็ยังดีนะได้ เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เฮ้ยผมก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเนาะโอเคครับยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่ามันหมดนะครับยังมีอีกนะครับตรงไงเห็นไหมครับ ตรงกระต่ายกับโพลิ่งเนี่ยครับเห็นไหมแล้วก็ ฉลอง นะครับฉลองเนี่ยครับเฉลิมฉลองเนี่ยครับ กดเข้ามาเลยครับเฮ้ย รับเป็นวันครับรายวันเลยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ มันมีทั้งหมดน่าจะเดือนหนึ่งครับสามสิบนะเดี๋ยวผมลองไล่ดูก่อนนะครับ น่าจะเป็นสามสิบอะครับ เนาะเนี่ยครับของตามวันนะครับ เห็นไหมครับเฮ้ยมันให้ผมมันให้เราเปิดอีกแล้วครับ เฮ้ยทำไมมันดีอย่างนี้เนี่ย โหอันนี้ดีมากเลยครับเนี่ย อ่าเปิดให้เปิดอีกแล้วอีกโอ้มันแจกเยอะจริงๆครับ เฮ้ยมันแจกแฟร์ด้วยครับโอ้โห ผมอยากได้ เฮ้ยทำไมรอบนี้แจกอีก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เยอะจังครับ เฮ้ยถ้าใคร ต้องรีบกลับมาเล่นแล้วครับผมว่าจังหวะเนี้ยจริงๆแจกเยอะจัดนะครับ เนาะแจกโคตรเยอะเลยนะครับต้องรีบต้องกลับมาเล่นแล้วนะครับ เนาะ อีกอันหนึ่งนะครับอยู่ตรงเนี้ยผมได้รับไปแล้วนะครับมันจะมีเคสขึ้นมาตรงนี้ครับเนี่ยไอ้เจ้าหัวบอลเนี่ยครับ มีสามจุดนะครับรับไปมันจะมีจุดแรกจุดนี้แล้วก็จุดที่สองอยู่ตรงนี้และจุดจุดที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ ผมรับมาหมดแล้วนะครับมันจะได้อันนี้มันมีตั้งนานแล้วนะครับมันมีตั้งโดนแล้วนะเนี่ยมันเราจะได้จ็อบ กับ อี พี เท่าหนึ่งนะครับเมื่อเรากดนะ โอเค เหลืออันสุดท้ายครับเป็นอันนี้นะครับอันเนี้ยเราต้องไปเมือง เราต้องไปเมืองนี้นะครับ เพื่อไปถ่ายรูปนะครับไปเราไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆผมก็ยังไม่ได้ทำนะผมก็ทำเลยนะครับ มันอยู่เมืองไหนเนี่ย วาร์ปไปไม่ได้เหรอ วาร์ปไปได้ทีเพื่อน อ่ะผมจะไม่วาร์ปไปก็ได้นะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะ มือใหม่นะครับวาร์ปไปไม่เป็นนะ standard มันวาร์ปมาได้อยู่แล้วนะครับเมืองเนี้ย ตัวสร้างใหม่ก็วาร์ปมาได้นะครับอ่ะเมื่อเราวาร์ปมาเมืองนี้นะครับเราก็เดินเข้าไปเลยนะครับ เอออีกอย่างนะครับเพื่อนๆ อีกอย่างนะผมลืมบอก วาร์ปศูนย์บาทนะครับโอ้โห อันนี้คือกิจกรรมนะครับมันไม่ได้มีตลอดนะวาร์ปศูนย์บาทนะครับ เออผมยังไม่ได้ไปดูตีบวกเลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูตีบวกแป๊บหนึ่งนะครับมันลดมันลดยังนะครับ หรือว่าต้องรอ patch หน้าไหมหรือว่าต้อง patch นี้ผมไปดูก่อนนะครับ ตื่นเต้นนะครับผมไม่เคยเห็น Rom แจกเยอะขนาดนี้นะครับเพื่อนๆผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ อ่าน่าจะตรงนี้ครับ น่าจะไม่ลดครับปกติปกติ นี่ครับปกตินะ ไปเข้าไปเลยนะครับผมจะเข้าไปเลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับเดินเข้าไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ อ่าเข้ามาเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะเตรียมกล้องนะครับเตรียมกล้องอันนี้นะครับกลับไปเรียน skill นะครับเรียน skill ส่องผีนะครับ นี่นะครับ skill ส่องผี เนี่ยนะครับ ที่เมืองพอนเทล่านะครับ มันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับไปไปเรียนเลยนะครับอ่ะเราก็ส่องหานะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอย่าไปยิงนะผมมาทีแรกผมก็ไปหลงยิงนะครับตัวเนี้ย ไม่มีนะครับไม่มีมันจะเป็นคล้ายๆซอมบี้อะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปแล้วกันอ่าแล้วผมจะย่างสัวเดียวนะครับแล้วก็เปิดกล้องหาเลยนะครับ ย่างสัวเดียวหาเลยนะครับเพื่อนๆเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไงเลยเลยเพื่อนเลยเลย <laughs> โอ้โหเลยนะครับ อ่าเจอแล้วครับเนี่ยเมื่อเราผ่านกล้องมันก็จะออกมาแล้วก็กดชัตเตอร์เลยนะครับ แก๊กเลยนะครับ โอเคติดสองตัวเฉยนะครับแล้วก็จัดเลย นี่ยิงเลยนะครับ ยังไม่ได้เหรอไม่ตกนะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งก็เป็นกระต่ายนี่นะครับ ไม่ตกนะครับเอาใหม่หาหาต่อนะครับ เราก็เปิดหาอย่างนี้เลยนะครับ อยู่แถวนี้เจอแล้วครับเจอแล้วสองตัวอ่านี่ไงครับสามตัวเลยนะครับเนี่ยสามตัวนี้เลย เอ้ยลืมชัตเตอร์ว่ะ ไม่งั้นตีไม่ได้นะครับ โอเค แก๊ปเรียบร้อยครับ มาแล้วครับ ผมต้องได้สักตัวแหละ ฝนยิงเลยอืม ได้แล้วครับ เป็นกล่องนี้นะครับ ตกลงมาเป็นกล่องนี้นะครับ กดใช้นะครับ มันก็เป็นพวกอาหารพวกอะไรครับ คลิปนี้ผมมันก็มีมีประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนใครที่ชอบนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ทำเคสกิจกรรมนะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ